เป็นหยังคือบ่ถูสบู่ มาดา มาดา ถามก็บ่ปาก
เบบออกตอนนี้แล้ว
เย็นบ่ เย็นบ่ มาดา น้องมาดา บ่กิน
อาจจะพูดกิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเบ็ดเดไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงให้เจ๊
ล้างหน้านะ
ไปล้างหน้าไปลูบปากออกบ้อม แปรงเสร็จหรือยัง ล้างหน้า เอาเอามันน้ำเยี่ยงนะมาดา ไปช่วยหน้าไหม
สนามน้ำไอ้ไหม
มันหล่อนไป เบิ่งดู มาแอบทำอะไรเนี่ยมาดาเนี่ย ทำอะไร ป้ามล้างมือตัวเนี่ย ล้างร้อนๆ ล้างออกให้มันเหมือด เก่งมาก เก่งมากเลย เอาแอบมาทำอะไรนี่
มัน
ทำอะไร
อ่ะ
แอบมาล้างมือเหรอ
อะไรเนี่ยเจ๊
ล้างให้สะอาดนะ
เจ๊
ถูถูถู หูออกหูออก แซ่บบ่มาดา กินอิหยังเนี่ย ไอติม ปาดขนมไหมคือมาหลายแท้ ลูกโป่งก็หลาย ให้กินน้ำเนี่ย
อืม
กินด้วยหน่อย แซ่บบ่
เอาตัวมาตอน
เก็บได้บ่ มันอยู่สูง มันสิตกเด้ มันสิตก มันสิตกมาดา มันเก็บบ่ได้ดอกมันอยู่สูง ปาดอิหยังนะมาดา ให้ให้พ่อกินน้ำเนี่ยเด้อเนี่ยมาม่าเนี่ยเด้อมาม่าสั่งหน่อย
บอ
กินนะกินนะ
อันนี้กินบ่เนี่ย
บอ
เปิดบ่เนี่ย
เอามาดา
เบ็ด
ฮะ
เบ็ด
กินไอติมกันกินไอติมเหมือนกัน
มาดา กินนะเนี่ย
จะเปิดหลายอันเลยพร้อมกัน
กินแล้วเนี่ย เอา
กินแม่จิมน่ะ
อีหลาสิเอาอีหยัง เอาอุ๊ยชีโพสวด โอ้ย ชีโพแหมมันคือเป็นจั่งซั้น เว้ยย่าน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 ชีโพบ่บ่ ย่าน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  ย่านย่านชีโพ ชีโพมันสวดนะย่านพ่อย่าน มาด่าอยู่ไสวะคือบ่เห็นวะ เห็นมาด่าบ่ปู่ เอ้า มันมาอยู่ในกล่องนี่ตัวน่ะ โอ้ยตื่นหมดตื่นหมด โอ้ยย่าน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  มันคือไปนอนอยู่ในกล่อง คือไปนอนอยู่ในกล่อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบายก่อน
ดูแม่มูบอ
คือบ่มีหมู่ คือบ่มีหมู่
วันนี้
หมู่ไปไส ฮะ คือมีผู้เดียว กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่คำหนึ่ง กินน้ำ